เอาหลัง
ก็ตอนนี้บ่ายจะบ่ายสามแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้คันนี้ตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทางทีมงานก็มาแต่งมีน้องใหม่มาท่านหนึ่งแล้วก็น้อง แล้วมีเสียกรุงเสียกรุงแล้วก็
นะ
มีขาประจำของ
ที่เก้า
คุณประพล
เช็คเครื่องเลย ผมถ่ายรูปไว้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้เลย เปลี่ยนกับรถ
อันนี้คุณทำอะไรคุณประพล
ของผู้ใด
ติดจานลง
ติดจานติดจานติดถ้วยอันนี้ก็จะเป็นจานรองมือเปิดนะ
นี่เราแต่งแล้วบอเขาเดียวส่งบินมาเนี่ย
เวลาติดเขาก็จะอันนี้ก่อน
เออนี่เขาส่งบินมาวันนี้นี่เขานี่
ดึงดึงไอ้นี่ออกนิดนึง
ส่งมาวันเนี่ย
แล้วก็เล็งเล็งให้มันได้สูตรแล้วก็
นี่เราเสร็จแล้วนี่
ค่อยดึงออกทั้งหมดแล้วก็กดเข้าไป
เรื่องเลย อันไหนเขาเดียว
อันนี้ กุ้งกุ้งมาเหลือตรงไหนบ้างนะกุ้ง
นี่เหลือบ้านหลัง
ข้างหลัง
ตามมา
ข้างหลังกับข้างหน้า
ข้างหน้าเสร็จแล้ว
ข้างหน้าติดแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว
ว้ายโอ้โหเร็วเถอะปะ
บ้านข้างเดียว
เอ้ย <laughs> มันใช่ไหมกุ้ง
ไม่เข้าเองอะไรเดียว
<laughs> เออ
ผมมาแต่นี่ไงนี่ไง
คันนี้มันไอ้สองคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันไอ้ไอ้ตัวแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดา
เอา
คันนี้จะเป็นของพี่ต่าย
ทำกันนั้นหรอ
ไอ้ ไอ้กลุ่มคันนี้ของใครวะไอ้สีเทาเนี่ย
อันนี้ขั้นของไอ้พี่วิชิต
นี่ ไอ้ลูกค้าพี่ก็รออยู่นะไอ้สีเนี้ยเดี๋ยวไปเช็คให้ลูกค้าก่อนตัวนี้เป็นตัวอ่า Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า มันเป็นเกรด แซด พี นะตัวนี้แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นไหมฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มคาร์ดินอนเด้อเนี่ย
ไม่ใช่ของ
เนี่ยจะเป็นตัวนี้ฟิล์มคาร์ดินอน
ร้านที่เขา เรา
ฟิล์มที่ใช้ติด อันนี้คือมันจะมาเป็นบานของใครของมันเลยนะถึงเวลาเราก็มาทำความสะอาดกระจกแล้วก็ทาบติดได้เลย เออ ได้เลื่อนตำแหน่งเลยไว้กรุง
เนี่ยตำแหน่งอะไรอยู่ประจำน้องช่วยน้องอยู่ ไม่รู้หน่วยก็อยู่คนเดียววุ่นวายอยู่
ใช่นุยนะ
เออ
เออ ช่วงนี้มันมันช่วงนี้มันค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยไปเจอพวกพี่เท่าไหร่วะ มันน้อย
เอออะไร
ชวนกินเบียร์แล้วเมื่อกี้มันน้อยอกน้อยใจแล้ววะ
มามามา
เนี่ยแหละที่จะบอกมันจะเป็นแบบมันจะแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูตอนที่กรุงเขานั่นน่ะ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือเราไม่คือมันจะไม่เหมือนประดับยนต์ประดับยนต์คือเราต้องไปตัดตามบานแต่เนี้ยมันจะมาเป็นบล็อกของมันจากโรงงานเลย โอ้มืออาชีพ
อาชีพอะไรเนี่ยเรียกเป็นขี้วะ
<laughs> แต่แต่เวลาเนี่ยเราต้องต้องระวังฟิล์มหักนะแล้วก็ต้องรีบฉีดน้ำเพราะเผื่อลมพัดไปแล้วฟิล์มมันติดกันคืนมันนั่นยาก ไม่ใช่น้ำมันแห้งแล้วนี่กุ้งไง อืมฮึมฮึมฮึม ก็จะเหลือขอบมันไปนิดหนึ่งขอบไว้ประมาณประมาณเนี้ยคือไม่ได้ติดขอบไว้นิดหนึ่งเพราะเวลากระจกขึ้นมันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ไอ้นี่เดี๋ยวจะมีลูกยางมารีด อันอันนี้พอพอเขาแต่งได้ก็กรุงก็กลับไปที่เดิมใช่ไหม
ก็ต้องช่วยน้องมาด้วย น้องแต่งคนเดียวไม่ทันหรอก
หรือว่า
ต้องช่วยน้องเลย
ก็
ผมก็ยังไม่ชำนาญเหมือนกัน
เฮ้ยมืออาชีพแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> เนี่ยความบางหมู่บ้าน
เอาเลย
<laughs> เพิ่งสังเกต เอออย่างเนียนในคันนี้มันสามารถติดได้นะรู้สึกว่าจะประมาณแปดร้อยเก้าร้อยนี่แหละไอตัวโลโก้ของอีซูสีแดงเนี่ย มันเป็นเจ้าตัวเคแซนะแต่ว่ามันใส่หน้าอีซูสีแดง มันใส่โลโลโก้ของ X Series เออโอ้เนาะ เห็นไหมไอตัวนี้เป็นสีโครเมียมไอตัวนี้เป็นสีแดงเอาก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ดู
ตัว
เดี๋ยวนะให้ดู
อีแดง ใช่ อีสีสีแดง
แล้วก็เจ้าเอมิวมิวคันนี้จะเป็น ตัว Ultimate ตัว Ultimate ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะออกวัน โอ้พี่ปรลบพี่ปรลบก็มาช่วยนี่ สุดยอดแล้วครับผม
นะ บางทีก็คือเขาทำให้เรียบร้อย
อือหือ คันนี้จะออกวัน วันเสาร์นะ ของเป็นลูกค้าเก่าที่อยู่ อ่า ออกรถใหญ่กับพี่นันไปอยู่อำเภอ เอ้ย เขาอังคารน่ะ ชำนินางรองไหมเอ้ยพี่บรรลบ ลูกค้าที่วันวันที่พี่บรรลบทักวันนั้นน่ะ แกอยู่ไหนฮะ
ใช่ครับ
แกอยู่ไหนฮะ
เท่าแก่สิบล้อและและเท่าแก่รถบัสเอ่อนำเที่ยวครับเมื่อก่อน
ไม่ไม่แกอยู่อำเภออะไรฮะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับเขาอังคารครับถูก
อ๋ออยู่เฉลิมพระเกียรติเขาอังคาร
ครับ ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเนี่ยคันนี้แกจองแล้วเนี่ยเนี่ยรถแก
ครับคุยกันแล้วครับ
คุยกันแล้ว อันนี้กรอบป้ายใส่แล้วกรอบป้ายใส่แล้ว ฟิล์มติดเรียบร้อย จะลองมือเปิด ครบ โอ้มาวานนี่โหดู ว่านั่นแล้วนะว่าฉีดน้ำออกนะมันยังนั่นอยู่ต้องมานั่นใหม่ไอ้ตัวนี้ครอบถ้อยเสียโอ้ยตัวนี้ตั้งหลายบาทนะเกือบสองพันตัวนี้ ครอบถ้อยเสีย อ่ะไปก่อนเดี๋ยวคันนี้น่าจะประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีเสร็จเดี๋ยวมาเอา